เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกว่าถูกด้อยค่าไหม โดนดูถูกไหม ไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราไหม ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกแบบนี้ ให้เพื่อนๆเดินออกจากจุดตรงนั้นมา อย่าไปทนอยู่ อย่าไปทนอยู่ให้ใครเขามาดูถูกเรา อย่าให้คนอื่นเขามาด้อยค่าเรา ทั้งๆที่เขาไม่รู้ตัวตนของเราโดยแท้จริง ตัวเรามีคุณค่าด้วยกันทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะงัดออกมา ใครจะเห็นคุณค่า ศักยภาพที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ย ตัวเราเรารู้อยู่แก่ใจ ตัวเราเรารู้เอง คนอื่นเขามองไม่เห็นศักยภาพนั้น ช่างมัน ปล่อยมัน ตัวเราอย่าเอาตัวเองไปจมอยู่ณตรงนั้น เอาตัวเองถอยออกมา อย่าให้ใครมาด้อยค่าในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ เพื่อน แฟน สามีภรรยา คนเราถ้ารักกันต้องให้เกียรติกัน ไม่ว่าสถานะใด อย่าด้อยค่าซึ่งกันและกัน ถึงจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆรู้ตัว ให้ดึงตัวเองออกมา ถอยตัว